โอเคดีจินเพิ่ม mana แล้วก็น้องเกรฟ Infinaut ไปแล้วว่ะได้ Ebony Blade มาแล้วก็ได้ Lady Sif มาเอานี่ผมดวงดีนี่หว่าทุกคนไอ้นี่คือผมดวงโคตรดีนะฮะ ไอ้นี่คือผมดวงดีทุกคนอะไรวะเนี่ยอุตส่าห์คาดการณ์ถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดไปแล้วนะฮะ เอายังไงดีอย่างนี้อันนี้คือผมดวงดีทุกคน ขอขอบคุณผู้สนับสนุน น่ารักใจดี DJ KissCat เจ้าของผลิตภัณฑ์สบู่ปราบสิวทาเรียและเม็ดมะม่วงหิมพานต์ระนองแท้สูตรโบราณ พบกับ DJ ได้ทาง TikTok ช่วงเวลาประมาณ 1-3 ทุ่ม เพื่อนๆสามารถเข้าไปขอเพลงฟังเพลงเพลินๆกันได้ ลิงก์อยู่ใต้คลิปทางด้านล่างเลยครับผม ขอขอบคุณผู้สนับสนุน B Cat Two Hand กางเกงเซิร์ฟ เสื้อ Rip Curl มือ 1 มือ 2 ของแท้ ทุกชิ้น ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 200 ไปจนถึงประมาณ 2,000 ส่งฟรีทุกรายการ สินค้าทุกชิ้น รับประกันถูกกว่าบนช็อป 30-70% ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างเลยจ้า โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Zen Gamer อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Marvel Snap เนาะโอเค แล้วในคลิปนี้ทุกคนผมจะพาเพื่อนๆมาเจอกับ Ramp Hela Deck นะฮะ Ramp Hela Deck ที่ไม่จำเป็นต้องใช้เจ hela นั่นเองนะทุกคน นะแต่ต้องมีนะมันเป็น Hela Deck ก็ต้องมี hela นั่นแหละ แต่ไม่จำเป็นต้องใช้มัน นะด้วยการที่ว่าการเข้าใหม่ของพี่เกรฟนี่เองนะมันทำให้การเล่น Hela deck อ่ะมันไม่จำเป็นต้อง พึ่งแต่การชุบชีวิตนั่นเองเนาะแต่ว่าถ้าชุบได้มันก็ดีทุกคน ใน deck นี้มันจะมี win condition ประมาณ 2-4 win condition นะเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามี card อะไรกันบ้างใน deck นะฮะบอกไว้เลยว่ามันเก่งมากๆนะมันไต่ได้ทั้ง rank 100มันไต่ได้ทั้งกรอบรุ้ง conquest เนาะ โอเค ก่อนจะไปรับชมกันก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคน มาเดี๋ยวไปดูกันว่ามี card อะไรกันบ้างใน deck Ramp Hela deck ที่ไม่ต้องใช้ hela นะฮะ ที่ไม่จำเป็นต้องพึ่ง hela ใช้คำนี้ไม่ได้ใช้ต้องใช้นะฮะ โอเค หน้าตาของ deck ก็จะประมาณนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูในแต่ละใบเลยนะฮะว่าแต่ละใบทำหน้าที่อะไรนะฮะ Sunspot ก็คือ stack damage แล้วก็วางไว้สักเลนหนึ่งเอาไว้กรณีที่ว่า turn ที่ 5 เราผ่านเราอาจจะได้ใช้ She-Hulk พร้อมกับ card cost mana 6 สักใบ นะไม่ว่าจะเป็น Magneto Infinaut หรือว่า Giganto นะฮะเพื่อนๆฟังไม่ผิดนะ card cost mana 6 สักใบ She-Hulk ผ่าน turn 5 เพื่อที่จะเอา She-Hulk กับ card cost mana 6 สักใบไว้ใช้ใน turn ที่ 6 นะ ถามว่าทำไมก็นี่ไง card น้องเกรฟนี่ไง พอมัน ramp mana ให้เราใช่ไหมทุกคน cost mana ของ turn 5 ที่เราจะผ่านเพื่อที่จะ stack damage ให้ Sunspot มันก็จะเป็น cost mana 6 นั่นเองนะทุกคนทีนี้ She-Hulk มันก็จะเป็น cost mana 0 นี่ก็คือ1 win condition นะฮะ card Black Knight เอามา combo กับพวก card Blade กับ card Lady Sif ที่ค่อนข้างจะแม่นยำกรณีที่ว่าตัดตัวใหญ่ๆ นะฮะ และบางทีอาจจะโชคดีเอามา combo กับ น้องเกรฟของเรากรณี discard แต่ว่า เอามา combo กับน้องเกรฟจะไม่ค่อยแม่นยำนะทุกคนบางทีมันอาจจะ discard ใบนั้นที่จะเป็น Ebony Blade อาจจะเป็น card armor ง่อยๆนะฮะอาจจะเป็น card hela ของเรา อะไรพวกนี้ก็อย่าไปหวังกับมันมากนะฮะส่วน Ebony Blade ที่หวังได้ก็คือ card Blade กับ Lady Sif เนาะ card Blade Lady Sif เอามา discard ทุกคน armor เอามากันไว้ในเลนที่ว่าเราตั้งใจจะลงตัวใหญ่ๆนะฮะหรือเอามากัน Sunspot ก็ได้ น้องเกรฟตัวนี้ MVP นะทุกคน เพราะว่าความสามารถของมันก็คือทิ้ง card 2ใบแล้วก็ Ramp Energy สูงสุด 1 ใบ Energy สูงสุด 1 ต่อ turn นะฮะ card hela ถ้าเราโชคดีไม่โดน discard ไม่โดนทิ้งไปก่อนด้วย card Black Knight Lady Sif แต่ Black Knight ส่วนใหญ่ไม่โดนหรอก เพราะว่าตอนนี้มันจะ discard เฉพาะฝั่งขวาเท่านั้นใช่ไหมถ้า hela อยู่ด้านขวาเราก็ไม่ dis อยู่แล้วถูกป่ะแต่มันจะโดนเนี่ยน้องเกรฟกับ Lady Sif เชือดทุกคน card She-Hulk ก็เอามา stack เอามาเป็น win condition รองของ Sunspot นั่นเองนะฮะ ส่วน card Death ก็เอามาเพื่อการันตีการเชือดของ Lady Sif เพื่อที่จะเอาEbony Blade อะไรอย่างนี้ รูปแบบการเล่นก็จะประมาณนี้นะฮะ มีหลาย win condition ไม่ว่าจะเป็น hela ชุบ turn สุดท้าย ไม่ว่าจะเอาน้องเกรฟ stack cost mana ไว้แล้วก็เอาให้ Sunspot ผ่าน turn 5 แล้วก็เอา She-Hulk ลงคู่กับพวก cost mana 6 ใน turn ที่ 6ไม่ว่าจะเป็น discard เพื่อที่จะเอา Ebony Blade เอามาใช้ 1 ใบพร้อมกับเอาตัวใหญ่ๆ ลงอีก 1 ตัวอะไรอย่างนี้ นะฮะมาเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการเล่นว่าเล่นกันประมาณไหนนะทุกคน deck นี้ผมบอกไว้เลยนะว่าเก่งมากนะฮะแล้วก็เธอ deck เนี้ยไม่จำเป็นต้องลง พี่เกรฟของเราใน turn ที่ 3 ก็ได้นะทุกคนเอาไปลง turn 4ยังได้เลยนะฮะมาเดี๋ยวไปดูรูปแบบการเล่นกัน โอเคมาไหน hela จะขึ้นมือผมหรือเปล่าไม่ขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมจะลง Black Knight ไปก่อนเลยนะทุกคน deck นี้เป็น ramp hela ที่ไม่ต้องขึ้นอ๋อที่ไม่ต้องพึ่ง hela นะทุกคนไม่จำเป็นนะฮะไม่จำเป็นต้องพึ่งเจ hela แม้แต่นิดเดียวเลย กรณีที่ว่ามันพึ่งไม่ได้จริงๆนะฮะ พึ่งไม่ได้คืออะไรก็คือไม่ขึ้นมือแล้วก็โดน dis ไปนะฮะมันจะมีหลาย win condition ที่เอามา สู้รบปรบมือกับอีกฝั่งได้นะ ไม่ว่าจะเป็นEbony Blade ไม่ว่าจะเป็นShe-Hulk อะไรอย่างนี้นะทุกคน โอเคผมจะเชือด card กิกันโต้ก่อนเพื่อที่จะเอา Ebony Blade มาใช้นะฮะ โอเคเราก็จะได้ Ebony Blade damage 14 มาแล้วทุกคนคงกระพันถึก โอเคเขาเล่น Sunspot เขาเล่น Infinaut นะฮะไอ้เหี้ยมไอ้ก้อนหินมาฝั่งเราซะแล้วนะฮะ โอเคเอา card Glaive เลยดีไหมคำตอบคือไม่ดีนะฮะ แต่ผมจะลง card Ebony Blade ไปตรงกลางเลยนะก็อาจจะเสี่ยงหน่อยทุกคนเพราะว่า damage มันตายตัวที่ 14 แต่ว่าข้อดีของ Ebony Blade ก็คือมัน เขาเรียกว่าอะไร Eternity ใช้คำว่าอะไรวะ ผมอยากจะใช้คำว่าอมตะนะทุกคน อยากจะใช้คำว่าอมตะนะฮะอันนี้ลงเลยดีป่ะ ถ้าผมลงปุ๊บผมจะได้อะไร hela มาผมจะดวงดีขนาดนั้นหรือเปล่าผมเอาชัวร์ดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมจะลง Infinaut ไว้ ลง Infinaut ช่องที่ 3 นะ ช่องนี้ผมจะถือว่าแล้วแต่ดวงแล้วก็แล้วกันถ้าเขามีโจมตีที่สูงกว่า 14 ผมก็ถือว่าซวยไปนะฮะ โอเคมา โอ้เสียดายชีฮักนะฮะ ก็ไม่เป็นไร เพราะว่าของมันไม่ขึ้น ของมันไม่ขึ้นมันก็ช่วยไม่ได้อยู่เนาะ โอเค ไหนดูซิว่าเขาจะมาไม้ไหนนะฮะ ก็ตรงนี้ยังไงคุณก็เตะไม่ได้ ผมก็ถือว่าชนะไปนิดนึงนะ hela ว่ะ ไหน Infinaut อยู่ตรงนู้นนะฮะ โอเค เรียบร้อยทุกคน เออ มอร์เบียสโจมตีศูนย์อ้วนไปเลยไหมล่ะมึงนะฮะ รอบนี้พี่เกรฟของเรายังไม่ได้เปล่งประกายนะฮะ เพราะว่ามันยังจังหวะไม่ได้ทุกคน ยังจังหวะไม่ได้นะฮะ แต่นี่ก็เป็น1 win condition รองนะทุกคน ก็คือ Black Knight แล้วก็ discard 1ใบในรูปแบบที่ว่าพลังโจมตี 10ถึง20 นะฮะ แล้วเราก็จะมีตัวอ้วนๆ1ตัว แล้วก็ลงตัวอ้วนๆไปอีกสักตัวหนึ่งนะฮะ ไปดูเกมต่อไปกันทุกคน deck นี้ผมบอกเลยนะว่าเก่งมากๆนะฮะ โอเค card Sunspot ขึ้นมือ โอเค อาจจะได้ทำ win condition รองนะทุกคนนะSunspot turn ที่ 1 แล้วก็ turn ที่ 2 3 หรือว่า 4 ลงน้องเกลฟเนาะ แล้วก็เหลือ card อะไร เหลือ card ชีฮักบนมือ อ่าฮะ แล้วก็ turn สุด แล้วก็ผ่าน turn ที่ 5 เนาะ turn สุดท้ายชีฮักจะ cost mana 0เนาะ แล้วก็อาจจะมี card ใบอื่น อาจจะเป็น Infinaut อะไรพวกนี้ลงได้เนาะ อ่าฮะ เอายังไงดีทุกคน ผมไม่อยากจะ discard ก่อนนะฮะ เดี๋ยวผมรอก่อนแล้วกันนะ ไม่อยากให้เขาได้White Hot Room Effect ไปเลย ได้ไปแล้วว่ะแย่แล้วทุกคน รอบนี้ผมเสียเปรียบนะฮะ แต่ผมจะเอาชนะให้ดูนะทุกคน ไหนดูซิว่าผมจะสามารถเอาชนะเขาได้หรือเปล่านะฮะ เอาตรงนี้หนึ่งใบ แล้วก็ผมจะ discard ใบนี้แหละ บอกแล้วนะทุกคนว่าเกรฟอะไม่จำเป็นต้องรีบลง turn ที่ 3 นะทุกคน ถ้าลง turn ที่ 4 หรือว่า 5 ได้แล้วได้ Ebony Blade โจมตีหนักๆมา มันก็คุ้มใช่ไหมฮะ แล้วนี่ถ้าผมดวงดีมันจะ discard Infinaut ใบที่ 1 Death ใบที่ 2 นะฮะ แต่ผมคงจะไม่ดวงดีขนาดนั้นหรอก เดี๋ยวผมจะอนุมานว่ามัน discard hela ไปเลยก็แล้วกัน แต่ผมไม่สนใจนะ เดี๋ยวจะชนะให้ดูทุกคน แล้วถ้า discard hela ไปแล้วผมจะผ่าน turn ที่ 5 นะ เผื่อบางทีผมอาจจะได้ชีฮักขึ้นมาใน turn ที่ 6 อะไรอย่างนี้ มาเดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าผมจะเอาชนะได้ไหม ตอนนี้ผมเสียเปรียบเขาอยู่เยอะมากเลยนะ cost mana เขาก็สูงนะฮะ แล้วก็ดวงผมก็แย่ด้วย มือค่อนข้างที่จะเน่านะ card Wave ว่ะ มา Infinaut ใบที่ 1 โอเค เยี่ยมสวย ผมได้ Ebony Blade มาแล้ว เอา hela ช่างหัวมันนะฮะ card hela ไม่ขึ้น ไม่เป็นไร you know เอายังไงดี ผมเอา Ebony Blade ตรงนี้เลยเนาะ ดีไหมไม่ค่อยดี แต่ผมต้องเอาเพราะว่าผมจะได้ Copy พลังได้นะ เอามา Ebony Blade ตรงนี้มันจะได้ Copy ที่ศูนย์โคลนนิ่งนะฮะ โอ card บล็อกมาทุกคนแย่แล้วอย่างนี้ อ้วนเลยว่ะ15 card Leech อีก ไอเวรเอ้ยEbony Blade ผมเป็นง่อยไปแล้วทุกคน โอเค โอเค เรียบร้อย อ้วนไปเลย แม่ง card ชีฮักก็เพิ่งจะมานะฮะ โอเค ผมลงได้2ใบทุกคน ผมคงจะต้องลงตัวนี้กับตรงนี้ได้แค่นี้ใช่ไหม แต่ถ้าผมลง2ใบนี้ มันจะได้บวก4ไปอีกในพื้นที่หนึ่งใช่ป่ะ โอเค ผมมาลุ้นแล้วกันว่าผมจะชนะ2เลนนี้นะฮะ โอเคมา ซึ่งโอกาสชนะต่ำมากๆนะฮะ แต่ผมจะชนะให้ดู card บล็อกไอเวนเอ้ย แพ้ไปแล้ว1เลนทุกคน เลนที่2ต่อให้บวก4กูก็ยังแพ้ว่ะไอ้เหี้ยเอ้ยแพ้แล้วครับผม เอาชนะว่ะ เพราะว่าเขาก็ลบ4ด้วยทุกคน เรียบร้อยนะ เออ คุณคำนวณพลาดไปนะฮะ ผมก็เมื่อกี้ก็คิดว่าแพ้เลนนี้แล้วนะ แต่ว่าของเขาก็ลบไป4ด้วย นั่นหมายถึงมันจะมีส่วนต่างกันถึง8นั่นเองเนาะ แต่เขาก็ลงถูกแล้วแหละ เขาคงจะพยายามไม่ลงช่องนี้ไม่งั้นจะถูกหลอกจอสับไปเนาะ โอเค นี่ก็เป็นอีกหนึ่ง win condition หลักๆนะฮะ ก็คือ Ebony Blade หนักๆ แล้วก็ Glaive อัดไปเสียดายเนาะที่ว่าถูก Hela discard ไป แต่ว่ามันโหดใช่ไหมล่ะ โอเค ไปดูเกมต่อไปกันทุกคน มันโหดนะ deck นี้ Hela ramp ramp Hela ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ Hela ก็โคตรเก่งนะฮะ โอเค card Blade กับ Lady Sif ขึ้นมือนะฮะกีกันโต้ก็ขึ้นมือ โอเคทุกคน card Blade ถ้าเพื่อนๆสามารถ discard ตัวโจมตีสูงๆได้ ไม่ว่าจะเป็นแมกนิโตเดธอินฟินอตกิกันโต dis เลยนะฮะ ไม่ต้องรอต้องมีอย่ารอต้องมี Black Knight ในสนามเพื่อที่จะเอา Ebony Blade นะทุกคน เพราะว่าถ้าเรารออย่างนั้นเราจะเสียโอกาสเยอะนะฮะ บางทีมันจะทำให้ combo เรารวนนะฮะ โอเค ต่อไปผมจะลง Lady Sif เลยเนาะ พื้นที่ตรงนี้ไม่ต้องไปกลัวมันทุกคน เพราะว่าตรงเนี้ยตรงนี้ยังสามารถเอาผมลงตรงนี้ดีกว่า ให้เขาบวกไปไม่เป็นไร ผมยังสามารถใช้ Hela เสก card เข้าไปได้นะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะมีปัญหาแล้วนะ พี่เกรฟมาหน่อยเหอะพ่อหนุ่ม โอเค ผมต้องวัดดวงแล้วหรือเปล่า โอกาสที่จะ discard กี่เปอร์เซ็นต์แม่ง Black Knight ไม่ต้องใช้แล้วล่ะนะ ก็ขอให้ผมดวงดี ขอให้ผมดวงดีได้ card เอาโดน card อินฟินอตนะฮะ ขอเหอะอินฟินอต1 50%โอเค good ทุกคนนี่คือผมดวงโคตรดีแล้วนะ นี่คือผมดวงโคตรดีนะฮะ โอเค โอเค ไหนดูซิคุณจะมาไม้หน่อยนะฮะ ไหนดูจิคุณจะมาไม้ไหน ตอนนี้ผมโดน discard ไป3ใบใช่ไหม3 2 1เพื่อนๆ แกจะต้องมีไอ้นั่นแน่ๆเลย แกจะต้องมีอะไรออด you know เพื่อนๆว่าไงดี ผมจะลงตัวนี้ไปก่อนดีไหมคำตอบคือไม่ดีนะฮะ ผมจะลงตัวนี้นี่แหละ จะลงมิสซิสมาเวลก็ลงมา ไม่กลัวนะฮะ จะเอาน้องเจฟขยับไปเพื่อให้ได้สิทธิ์ออกก่อน ก็ไม่กลัวอีกอยู่ดีนะถ้าเธอนี้ลง Hela ได้ผมชนะเลย ถ้าผมลง Hela ได้ผมชนะเลยนะฮะ แต่ว่าจะชนะหรือเปล่า แกต้องลงมิสซิสมาเวลทุกคน โอเค เอาวิชั่นว่ะ โอเค ทุกคนผมชนะแล้วนะฮะ เพราะว่า Hela นี่ยังไงมันก็ต้องไปลงตรงนู้นเรียบร้อยเขาหนีอยู่แล้ว เพราะว่าเขาก็ต้องอ่านเกมออกทุกคนว่าเขาแพ้แล้วนะทุกคน ด้วยการที่ว่า Ebony Blade นี่มันค่อนข้างจะ immortal มากๆนะฮะ นะ ด้วยการที่ว่ามันต่อยไม่เข้านะ เพราะว่ามันมี effect ongoing อยู่ไม่สามารถทำลายหรือลดพลังของ card ใบนี้ได้นะ ต่อให้คุณต้องใช้ Enchantress ก่อนหนึ่งรอบนะฮะ แล้วค่อยใช้Shadow King หรือว่าฉางฉีเตะอีกรอบนึงอะไรพวกนี้นะทุกคน Ebony Blade มันโหดนะ Black Knight ตอนนี้แบบโคตรทรงพลังเลยนะ มันปรับมาขนาดนี้มันบ้าหรือเปล่าทุกคน card cost mana 4ที่ว่าพลังโจมตี 20 บ้าเปล่า ชนะแน่นอน ผมไม่แพ้หรอก ยังไงก็ไม่แพ้ ไม่มีทางแพ้เลยเนี่ย ไม่รู้สึกถึงว่าจะ loss เลย you know Magneto อ่ะ ดึงอะไรไอ้น้อง ดึงไม่ได้นะฮะ แตกไปนะ อันนี้ยังไม่ใช่ความสามารถสูงสุดของ deck นี้กรณีที่ว่า combo กับพี่เกรฟนะ เพราะมันยังไม่ขึ้นมือทุกคน แต่ว่า deck นี้ผมขอพูดตรงๆเลยนะ ไม่จำเป็นต้องพึ่ง Hela เสมอไปนะฮะไปดูเกมต่อไปกันนะ เอาแบบพี่เกรฟแล้วก็ Hela power สักเกมนี่หรือไม่ก็แบบ win condition รองๆแบบไม่ต้องใช้ Hela แต่ว่าใช้ card เกรฟแล้วก็เอาชีฮักมา combo กับพวกซันสปอร์ตกับอินฟินอตอะไรอย่างนี้นะฮะ โอเค มี Black Knight กับ Infinite เนาะโอเค good ผมจะลง Black Knight ไปก่อนเลยเนาะแล้วก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมจะลง Lady Sif แล้วผมก็จะดวงดีได้เชือด card Infinite นะนี่คือรูปแบบการเล่นที่ผมโคตรดวงดีนะ มิตินูโอเค good โอเค ผมจะไปให้เหนือกว่านั้นทุกคน ผมอาจจะได้ใช้น้องเกรฟรอบนี้แหละฮะ เดี๋ยวมาดู turn 3กันว่าผมจะได้ card อะไรนะ สะพานไบฟรอสนะ โอเค good เอายังไงดี เจ้านี่คือ card 2ใบนะฮะ เดี๋ยวผมขออย่างนี้ดีกว่า เอาตรงนี้แล้วก็ลง card โอเค ผมจะลงซันสปอตไป stack damage เพราะว่าผมขออนุมานไว้เลยว่า card พี่เกรฟของผม turn หน้ามันจะเชือด card hela นะฮะ มันจะเชือด hela ทิ้งทุกคน โอเค ผมจะลงตัวนี้ตรงนี้ แล้วก็ลงนี่ไปเชือด card ตรงนี้ แล้วถ้าผมโชคดี มันจะเชือด Infinite ทิ้งก่อนนะฮะ แต่ผมคงไม่โชคดีแล้วก็ hela ผมก็จะโดนไปด้วยคอยดูนะ มา ถ้าโดน hela ก็ให้เหลือ Infinite ไว้ก็แล้วกัน ผมจะได้เอามาทำเป็น combo กับชีฮักนะฮะ แต่ชีฮักยังไม่ขึ้นมือเลยนะทุกคน แย่แล้วอย่างเงี้ย โอเค ดีจินเพิ่ม mana แล้วก็น้องเกรฟ Infinite ไปแล้วว่ะได้อีโบนี่เบลดมา แล้วก็ได้เลดี้ซิปมา เอานี่ผมดวงดีนี่หว่าทุกคน ไอ้นี่คือผมดวงโคตรดีนะฮะ ไอ้นี่คือผมดวงดีทุกคน อะไรวะเนี่ย อุตส่าห์คาดการณ์ถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดไว้แล้วนะฮะ เอายังไงดีอย่างเงี้ย อันนี้คือผมดวงดีทุกคน ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไว้ดวงดีอย่างนี้พอดวงดีก็ไม่ชอบอีกไอ้หมิง เออ นะ ลง card ตัวนี้มาเพิ่มพลัง ลงตัวนี้ไป แล้วก็ลงตัวนี้ discard แล้วก็ stack damage อีก 3 ให้กับซันสปอตนะฮะ เดี๋ยวแป๊บนึงปุ๊บ ผมเชือด card ไม่จำเป็นละ ผมไม่ต้องการน้องจินนี่ขึ้นมือละนะฮะ โอเค good มา เมื่อกี้เขา discard ไปยัง เขา discard แมกนิโตแต่ว่าตอนนั้นเขายังไม่ลงแบล็กไนท์ใช่ไหมโอเค ฉะนั้นเขายังไม่มีอีโบนี่เบลดที่มีพลังโจมตีนะฮะ เดี๋ยวเขาน่าจะใช้เลดี้ซิปอะไรเชือดมาแน่ๆเลยนะฮะ โอเค card เบลดผมเชือดแมกนิโตไป ตอนนี้ card 3ใบของผมที่กำลังจะลงมาอ้วนๆทั้งนั้นเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นอินฟินอตแมกนิโตแล้วก็ card อื่นๆ blah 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 นะฮะ โอเค ช่องแรกผมหายห่วงไปแล้วนะทุกคน เพราะว่ายังไงซะเขาก็เตะไม่ได้นะฮะอีโบนี่เบลดเขาจะไม่ถูกฉางสีเตะเนาะเขายังไม่ได้ discard อะไรด้วยทุกคน โอเคมาจบงานกัน ง่ายๆ นิ่มๆนะฮะ ผมขอปิดตรงนี้เลยดีไหมเพราะว่าอีก3ใบนี้มันจะได้ไม่จำเป็นต้องมาลงตรงนี้ เพราะว่ายังไงช่องแรกผมก็ชนะไปแล้วนะฮะเขาเตะไม่เข้าอยู่แล้วทุกคน ผมอยากจะให้อินฟินอตกับแมกนิโตมาลงช่อง1กับ2มากกว่านะฮะ โอเค ชนะแน่นอน ถือว่าพี่เกรฟงานดีนะฮะรอบนี้ discard ไป3ใบอ้วนๆทั้งนั้นเลยทุกคนแมกนิโตอินฟินอตนะฮะ แล้วก็เลดี้ซิปโอเคเลดี้ซิปมาแล้วตรงกลางหนึ่งนะฮะ โอเคแมกนิโตดึงตัวไหนไม่ได้ด้วยอินฟินอตมาตรงนี้ อุ้ยเขามี hela เหมือนกันทุกคนแมกนิโตเขาดึงจินนี่เขาดึงเรียบร้อยแตกไปสี่พ่อหนุ่ม ชนะ3เลนเลยนะฮะ ด้วยความที่ว่า combo เข้ามือพี่เกรฟทำดีนะฮะ เมื่อกี้อุตส่าห์ประเมินสถานการณ์ว่าเลวร้ายที่สุดไปแล้ว ดันเป็นสถานการณ์ที่ดีที่สุดเนาะเหลือทั้งอีโบนี่เบลดโจมตีสูงสุดที่ผมจะสามารถทำได้ เหลือทั้ง card hela เอามาชุบชีวิตทั้งอินฟินอตทั้งเลดี้ซิปแล้วก็แมกนิโตนะฮะ โอเค บอกแล้วว่า deck นี้มันโคตรโหดนะทุกคนนะเอาลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ deck นี้สำหรับผมต้องบอกเลยว่าเก่งไต่ Conquest ได้นะตั๋วรุ้งไต่ไต่ได้สบายเลยไต่ร้อยได้แบบสบายด้วย เพราะว่าตอนนี้ถ้าผมไม่ยอมมันเกินไปมันน่าจะเป็น top deck top tier deck ของเกม Marvel Snap ช่วงเวลานี้ของซีซั่นนี้เลยนะฮะลองเอาไปปรับใช้กันดูนะเพื่อนๆโอเค โอเค ทุกคนแล้วก็มาถึงท้ายคลิปนะฮะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นกัน แต่ว่าเพื่อนๆจะไม่ได้เห็น รูปแบบการเล่นที่ว่าผมจะเจอไอ้ซูเปอร์หว่องใช่ไหม เออ แล้วพอเจอปุ๊บทุกคนมันคือมันแพ้เละไม่เป็นท่าเลย ไม่ว่าจะเป็นหว่อง Toxic ไม่ว่าจะเป็น หว่อง Gambit นะ เพราะว่ารูปแบบการเล่นของ deck Hela Ramp เนี่ยมันจะไม่มี card แก้เกม หรือว่า card ดึง card อะไรพวกนี้นะ ถ้าเป็น Invisible Woman อะไรพวกนี้ดึงไม่ได้นะทุกคน ก็ระวังกันด้วยนะฮะฉางฉีเตะเละเลยนะฮะ คอสโมถ้าเขาเอาไปลงดักในเลน Hela ถ้าเอาไปลงดักในเลนที่ว่ามี ต้อง discard อะไรพวกนี้ก็ถือว่ากระทบนะฮะ ส่วน Sandman ก็ต้องบอกเลยว่า หนักหนักเหมือนกัน เพราะว่า deck นี้ไม่ได้เป็น deck ตัวใหญ่จ๋าทุกคนแต่จะเป็น deck ที่ว่า ลงอย่างน้อยๆ2ใบ เพื่อที่จะปิดเกมอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆเจอ combo 3หน้า ก็น่าจะแพ้นะฮะ เพราะว่า combo 3หน้าโซนใหญ่แล้วเขาจะลากไปในเลนที่ 7 ใช่ป่ะ ไม่ว่าจะเป็น Iron Man Onslaught แล้วก็ นี่แหละ 3 หน้านี่แหละ ก็รูปแบบการแพ้ก็จะประมาณนี้เพื่อนๆก็แก้หน้าเกมกันดูนะครับ แต่ว่ามันมีวิธีที่ว่าหลาย win condition เพื่อนๆสามารถปรับใช้ตามสถานการณ์ได้เลยเนาะ สำหรับ deck นี้ก็จะประมาณนี้คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ถ้าผมมีข้อมูลอะไรที่ผิดพลาดไม่ถูกต้อง รบกวนเพื่อนๆที่ดูคลิปช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิป แล้วก็ผมกับคนที่รับชมอ่ะเขาจะได้เอามาปรับใช้กัน จะได้เอามาปรับปรุงพัฒนา เราจะได้เก่งๆกันไปเรื่อยๆนะครับ โอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคนมาแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายวู้ฮู้ สนุกนะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันสามารถเพิ่มโอกาสทำให้เรา เล่น card ได้หลายใบมากขึ้นกันมือเน่าอะไรพวกนี้ทุกคน แล้วก็มันดันไป combo กับ Hela card อะไร แล้วก็พวก Ghost Rider อะไรพวกนี้ได้ด้วยนะ สนุกนะ card เกรฟ ถ้าเพื่อนๆลังเลอยู่ในการที่จะเปิดกล่องผมแนะนำเลยนะทุกคนมันทำให้การเล่นของณปัจจุบันที่ว่า card แทบจะเรียกว่ามีแต่ deck เดิมๆอะไรพวกนี้มันสนุกกว่าเดิมหลายเท่าเลยนะฮะ โอ้ยโมเยอะไปเดี๋ยวเจอกันทุกคนวู้